สวัสดีครับผมคลิปนี้ยังอยู่ในเรื่องของพลังงานฟรีจากแสงแดดนะครับ นี่คือชุดประหยัดที่ผมได้ต่อใช้งานจริงนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงไม่มีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ไม่มี control charger อุปกรณ์หลักๆก็อย่างที่เห็นเลยครับมีแค่สามอย่างก็คือ แผงโซลาร์เซลล์ ผมต่อจากแผงโซลาร์เซลล์ขนาดหกร้อยสิบวัตต์เป็นของ Solar พี พี เอ็ม นะครับรับแสงสองด้านใช้แผงเดียว แผงนี้มีแรงดันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โวลต์นะครับหกร้อยสิบ วัตต์ แล้วก็มาเข้าที่ตัวนี้เลยครับ บัคคอนเวอร์เตอร์ ตัวนี้ เป็นตัวลดแรงดันแผงนะครับก็คือ เราจะใช้ระบบ สิบสอง โวลต์ก็ปรับลดลงให้เหลือ สิบสอง โวลต์เราจะใช้ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ปรับลดลงให้เหลือ ยี่สิบสี่ โวลต์ ซึ่งจะมีปุ่มปรับ ได้ เพียง แรงดันนะครับส่วนกระแสเนี่ยเป็นกระแสคงที่ตามโหลดก็คือ ยี่สิบ แอมป์ก็คือปรับไม่ได้แต่ชาร์จแบตได้นะครับก็คือต่อตรงกับอินเวอร์เตอร์ได้เลยคลิปนี้ผมมาเสริมวิธีการต่อ ให้มันปลอดภัยก็คือ ผมใช้ไดโอดกันย้อนตัวหนึ่งนะครับ ต่อตัดที่ขั้วบวกฝั่งขาออกที่ที่เราจะนำไปใช้เนี่ย นะครับก่อนเข้าอินเวอร์เตอร์ เพื่อตัวนี้ป้องกันแรงดันย้อนเข้ามาหาบอร์ด บัคคอนเวอร์เตอร์ ป้องกันบอร์ดเสียหายตัวนี้ราคาหลักสิบนะครับ ไดโอดกันย้อนตัวนี้ การต่อแบบนี้จะทำให้บอร์ดปลอดภัยนะครับซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือไดโอดเนี่ยมันจะเหมือนวาล์วบล็อกนะครับบล็อกแรงดันไว้ในกรณีที่ หยุดการทำงานนะครับก็จะไม่เกิดแรงดันไหลย้อนกลับมาหรือกระแสย้อนกลับมาได้ทำให้บอร์ดเสียหายได้ตัวนี้ใช้งานจริงครับก็คือคลิปเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ทดสอบใช้ทั้ง ปั๊มน้ำแล้วก็สว่านหินเจียปั๊มน้ำเนี่ยเป็นปั๊มน้ำ ดี ซี นะครับก็คือเราใช้ไฟฟ้าฟรีได้เลยไม่ว่าจะเป็นไฟ ดี ซี สามารถใช้กับพัดลม สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้เลย โดยไม่ผ่านอินเวอร์เตอร์นะถ้าเป็นอุปกรณ์ ดี ซี นะครับ แต่พัดลมที่กำลังหมุนอยู่เนี่ยเป็น เอ ซี นะครับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ซึ่งผมใช้อินเวอร์เตอร์ขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ โดยใช้บัคคอนเวอร์เตอร์เนี่ยป้อนแรงดันไปที่อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบเก้า โวลต์นะครับเพราะว่า อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ราคาผมเช็คดูล่าสุดประมาณเกือบเกือบ สองพัน นะครับ ก็ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ ไม่ต้องมี control charger ราคาแพงนะครับตัวนี้บัคคอนเวอร์เตอร์ราคา สี่ร้อย กว่าบาทมีพัดลมระบายในตัวนะครับซึ่งก่อนใช้งานเนี่ยผมก็ไปเช็คดูหลายรุ่นนะครับบางรุ่นก็ ไม่มีพัดลมในตัวเพราะว่าบัคคอนเวอร์เตอร์เนี่ย ในขณะทำงานเนี่ย ยิ่งเราใช้โหลดสูงเนี่ย ตัวมันจะร้อนนะครับ เราต้องไปติดพัดลมระบายอากาศระบายความร้อนเพิ่มแต่ตัวนี้เขาติดมาให้กับ heat sink เลยนะครับตัวนี้รับแรงดันได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย โวลต์เลยนะตามสเปคเอ่อเพราะว่าแผงที่จ่ายมาเนี่ยก็เกือบเกือบห้าสิบโวลต์นะครับในช่วงเที่ยงๆก็เอาแรงดันตรงนั้น มา ปรับให้ตรงกับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับส่วนตัวนี้ผมใช้ป้อนให้กับอินเวอร์เตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็ปรับแรงดันไว้ที่ประมาณ ยี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบเก้า โวลต์นี่แหละเป็นการ trig อินเวอร์เตอร์นะครับ เราก็สามารถ ต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมสว่านหินเจียซึ่งผมเคยทดสอบให้ดูแล้วนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ย ผมเสียบพัดลมด้วยแล้วก็เสียบหัวแรงไว้ด้วยนะครับ กินกระแสอยู่ที่ประมาณ สอง แอมป์กว่าๆแค่นั้นเอง ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็ทั้งเปิดคอมพิวเตอร์ทั้งเสียบหัวแรงอะไรด้วยที่ทำคลิปเมื่อวานนี้ครับแต่วันนี้มาบอกวิธีการต่อที่มัน ปลอดภัยนะครับก็คือเราต้องใส่ไดโอดกันย้อน ไดโอดกันย้อนตัวนี้เป็นไดโอด bridge rectifier นะครับแบบสี่ขา อันที่จริงเนี่ยใช้ Schottky diode ก็ได้นะครับ มากันไฟย้อนกลับเข้าหาวงจร ป้องกันความเสียหาย มีแค่นี้ครับอุปกรณ์ที่เราสามารถดึงพลังงานฟรีจากแสงแดดแต่เราต้องมีหนึ่งละแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ขนาดสักสองร้อยห้าสิบวัตต์ถึงหกร้อยวัตต์ยังได้เลยนะครับเพราะว่าแผงที่ผมใช้เป็นแผงหกร้อยสิบวัตต์เลยนะ แล้วก็มีบัคคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็มีไดโอดกันย้อน แล้วก็มีอินเวอร์เตอร์หรือจะไม่มีก็ได้ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่รองรับ ไฟ ดี ซี อย่างเดียวเช่นพัดลม ดี ซี สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์หรือหลอดไฟ ดี ซี ใช้ในตอนกลางวันนะครับใครมีแผงอยู่แล้วอย่าปล่อยให้ตากแดดไปเฉยๆลองเปลี่ยนแสงแดดมาเป็นพลังงานนำมาใช้ในบ้านเรือนของเรานำมาใช้ในสวนของเรานะครับโดยใช้ตัว Step Down หรือ Buck Converter ตัวนี้แล้วก็มีอินเวอร์เตอร์สักตัวนะครับจะเอาเป็น สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้ เราแค่ปรับแรงดันให้มันตรงกับสเปคของอินเวอร์เตอร์แค่นี้ อินเวอร์เตอร์ก็จะเปลี่ยนพลังงานที่ได้จากแสงแดดนี่แหละ เป็นพลังงานไฟฟ้าในรูปของกระแสสลับ ก็คือไฟ เอ ซี ใช้เปิดพัดลมกลางวันหลอดไฟกลางวัน สว่านหินเจียได้เลยขึ้นอยู่กับสเปคของอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับที่ผมใช้เป็น สามพันห้าร้อย วัตต์ผมใช้รุ่นนี้ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่า มันมีอีก ยี่ห้อหนึ่งที่คล้ายๆกันแต่ตัวนี้นะผมเห็นช่างเขาแกะดูไส้ใน ข้างในมันเนี่ยมันจะแน่นกว่ากันนะครับ ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ทดสอบมาหลายครั้งแล้วนะครับ ทั้งสว่านหินเจีย หลายรอบแล้วด้วย ก็ยังอยู่ ก็ประมาณนี้ครับ ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมว่ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงโซล่าเซลล์ บัคคอนเวอร์เตอร์ ไดโอดกันย้อน หรือ อินเวอร์เตอร์ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ เป็นลิงก์ Affiliate นะครับ ต้องบอกไปก่อนว่าลิงก์ Affiliate เนี่ย ถ้าสั่งซื้อจากลิงก์ที่ผมแปะเข้าไปเนี่ย ไม่ได้เป็นการเสียหายอะไรนะครับ เพียงแต่ เจ้าของลิงก์จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยจากทางร้านค้าเท่านั้นเอง นะครับ ซึ่งร้านค้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตัดเงินหรือหักเงินจากผู้ซื้อมาจ่ายให้เจ้าของลิงก์ Affiliate นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน ใครสนใจก็สามารถเข้าไปกดดูรายละเอียดตามลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปที่ผมแปะไว้ให้ได้เลย ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม